ห่วยได้หยังล่ะครูบ่ามื้อเนี่ย
ต้มซี่โครงหมูเหรอ
ต้มซี่โครงหมู
แม่น
ต้มแซ่บ
เออต้มแซ่บเหรอ
เอาตากล้อง
เออ
คือเก่ารับหน้าที่เก่า
ดังไฟล่ะ
ดังไฟ
เออ
อันนี้ไผ
เออเลย
วิวน้อย
มิสเตอร์เออ
มิสเตอร์เออ
อืม
อืมมาใหม่มาให้ม่
โอ ยมาไหมคำ
มาใหม่แต่ว่าหน้าเก่ามาก่อนหมู่ดิเนี่ย
คำแล้ววันที่วันนี้กันเลย
ที่จริงแบบเคียงเคียงนี่ วิวน้อยนี่มาก่อนหมู่เนี่ย
นี่แหละผู้ตำนานนะ
อืม มีละตำนานแบบเคียงเคียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว
แมน
เปลี่ยนหยังก็
มิสเตอร์
มิสเตอร์เออ เอาว่ากันไป
เออ
เอาสิกฟักละดิสิกอะแห่งคำเป็นหยังก่อนวังนึงนะสถานการณ์
รถน้ำมันเบิดเหรอ
รถน้ำมันเบิด
เออ
อยู่อยู่ใส่บ้านข้าวสาร
แม่น
ข้าวสารมันผือ
แม่น
อ่ะ ซี่โครงหมูเสียมาต้มแซ่บครับมื้อนะเมนูบ้านๆเมนูง่ายๆนี่แหละเนาะ
เอออุ้ย
อืม ไปแล้วบ่ตอนนึงอะ
ไปตอนนึงแล้ว
เป็นหยัง คำแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นคำเนี่ย น้ำมันเบิด
อืม
สุกเสือน
เอาเครื่องนี่มีหยังเนี่ยบอกพี่น้องก่อนบาดนะ
มี ข่าตะไคร้ใบขี้หูด
อ่ามีพริกบ่
เดี๋ยวพริกพริกแห้งพริกดิบบ่มี
พริกซิกอะ
แม่นต้องซีกเลย
น้ำนี่เดือดแล้วบ่
บ่เดือดเฮาใส่นี่ก่อน
อืม
อืม
ใส่เครื่องลงไปก่อน
แม่น
อืม
โอ้ยเบิ่งได้ออย่ามาเห็น
อืม พริกใส่ไปเลยแม่นบ่
แม่นเออ
อ๋อ อ๋อ อืม ต้มแซ่บในฉบับของแบบเคียงๆ
เออ
เป็นบ่ตะก้อง
แม่น
อืม รถน้ำมันเบิดตีมือนะ
หางหัวคนที่คอยมาหลายพี่โอ้อยู่อยู่บนขึ้นโน้นมาสั่นเนาะ
เอาหลังจากเดือดแล้วได้ที่แล้ว
แม่น ใส่ไปเลย
ใส่หมูลงไป
ป้าแดงดีเลยวะพี่
อืม
อืออือ
จังค่อยปรุงแม่นบ่
แม่น
พูดจองจองไอ้จองรุ่น
อืม บัวบัวบัวสดนี่สุดยอดนี่นะตะก้อง
โอ้สดน้ำสูบสูบบุไรเลย
อืม แต่ว่าหน้าที่ต่อไปเฝ้าไฟนี่ผู้ใดก็
เป่าไฟค่อยๆนี่ตัว
ตะก้อง
อืม เป่าไฟอ่ะ
ประมาณจากนาทีสิ
ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบนาที
แม่น
อ่ะ อ่ะต่อไป
ปรุงแล้วบัดนี้
ปรุงบ่บัดนะ
เออ
โอ้แบบคำๆแบบเหมือนๆนี่แหละเนาะ
ต้มประมาณสามสิบนาทีมั้ง
แม่น
อืมใส่น้ำเค็มไป
แม่น
อันนี้อีหยังก็ผง
นัวนัวอย่างเดียว
ผงนัวเน้นๆ
อืม
<laughs> นัวเน้นๆลงไป โอ้ยมันจะเกินนัวนะน้อง
อันนี้รวมนัว
เอออันนี้รวมมิตร
อืม
นัวแบบรวมมิตร
เบิดเบิดแล้ววาย
เบิดพอดีกับมื้อนี้บ่
อุ้ย
อุ้ย
ไม่เป็นไร
โอ้ยเป็นก้อนเลย
ก่อนเลย
ไม่มีใครเห็น
อ่ะกล้องก็ฮ้อนครับอันโทรศัพท์มันฮ้อนแฟลชบ่มีเบิ่งแต่กล้องนู้น
ชีวิตบ่ละพวกนี้เนี่ย
<laughs> เอา
เดี๋ยว
อืม
ใบกะเพราอยู่น้ำไผ่ซะนี่
กินมาแล้วกะเพราอยู่น้ำมันหุ่นเดียวเด้อเอามาด้วยมิสเตอร์ เด็กใหม่อะ แต่ว่าอยู่ก่อนหมูทั้งอยู่
อืมแต่ว่าหันมาใหม่ดิ
อืมแต่ว่าได้เปลี่ยน
บ่
โอ้ยแม่นใบกะเพราบ่เนาะ
ชื่อใหม่ให้
แต่ว่ามีความหมายอย่างไรไอ้เด็กใหม่แต่ว่าอยู่ก่อนหมู่
เอาตะกี้อันก่อนหมูเด้อ
อืมโอ้อยู่ก่อนหมู่ละ
มาอยู่ก่อนหมู สมัยสามซ่าพูดนะ
ทำไมสามซ่า
เอาเอาลองลอง remaster มึงดู
รีบ่ได้
ขอสามซ่าได้ไหม
ดังๆนะ ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้ไอ้สามซ่านะครับ
อ่า คุณเราบอกครับบัตร อันผู้ใดยังบ่คุณไปเข้าไปหาเบิ่งในนี่เนาะ
มาเรียบร้อยเอ๊ะ ติ๊กตอกติ๊กตอก
อืมเอา ตากล้องไปเอานั่นไหม
ค่อยบ่
อืม อู้ ต้มแซ่บแบบคำๆ มือนะ อืม
ว่าน้ำมันจะเหนียวดีด้วย
อืม
โอ้
อู้น้ำไหลสดน้ำน้อย
เค็งเป็นเค็งวะฮะ
ลืมซิมมา
บ่ยเดี๋ยวตากล้องซิมให้มันบ่ยากดิ
เว้ย บ่ไปพูด เอามามาซ้อนซ้อนซ้อนมา
แต่ละเมนูนี่ต้องตากล้องนี่ซิมอ่ะ
ตัวต้องเป่าก่อนเนี่ยอันนี้ไอ้บ่เป่าไว้ดิ
อืม เอาลองดู
โอ้ยย่อยเขาถาดไปแล้ว
เห็นไง
โอ้แซ่บไอ้
สุดยอดมึงเลยนะ
original เลยสุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว
สุดยอดมึง โอ้จากฮอนมอนปากจนเวอออกนะปากออกมาเพี่ยโอ้ฮอนแฮงอ่ะ
โอ้ย ฮ้อนคอมันมา ฮ้อนแฮง
เสียงยาวเด้อ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมู
แบบเค็งเค็ง
แบบเคียงเคียง
คำครับดิ
เออคำแหละ
เกือบสองทุ่มแล้วดิน่ะ
ก็รู้ตัวว่าเป็นหยังอะ
อืม รถน้ำมันเบิดอ่ะ
เออ
สิลงทันสองทุ่มบ่เดี๋ยวผม เดี๋ยวสิการันตีให้ว่าบ่เกินสามทุ่มหรอกเว้ยมื้อนะ
แมนแมนบ่เกินนี้
เพราะว่าสิไปตัดต่อกับโดนเติบอยู่เด้เนาะ
แมน
เฮ้ย
แล้วก็ฝ้าวใส่เลย
พอดไปเที่ยวไปวะเปื่อยๆตัวไหนพี่
หืม เออ ต้มโดนนี่อย่างน้อยเนาะ
แมน มันก็เลยคำ
อืม
โอ้เขาก็ฮ้อนมื้อนี้บ่
เขาก็ฮ้อนอันนี้ก็ฮ้อน
บ่ได้เข้าเย็นเลยวะ
อุ้ยเขายืนเอ็นไง
เห็นไหมฮะ
โอ้ซิกเราแอบใส่สมุนไพรไปอยู่ดิเนาะ
โอ้
ครับ
ใส่อยู่
ให้อยู่ดิ
สองงอน
อืม งอนไก่อะ
อืมงอนไก่ละ
อืม สมุนไพรจากงอนไก่ดิ
แม่นไอ้
อืม แซ่บเลย
เนี่ย เข่งบ่
เคียงอยู่ขอชิมแล้ว
ว่างั้นถ้าไว้เย็นจักหน่อยตะกล้องนำเลยดิ
เออบางสามโค้งแล้วขอใส่อะ
อืม
เสียงสดน้ำมันกกดีเลยวะ
อืม
อืม
นี่สิบ่แม่นแล้วว่าอันรถหุ่นเนี่ยเนาะตะกล้องเนาะ
บ่บ่ตัวพี่น้องคนที่ซื้อ รถหุ่นน่ะ
ถ้าไปรถอีหลีอยู่
เออ
สองมื้อนี่ล่ะ
ไป
บ่ได้ตัวเด้อ ตอนหันบ่ฮ้อนยามเที่ยมือมืออื่นรถมืออื่นมืออื่น
ที่ บ่ ที่เหลือเป็นรถในใจเอาซั่น
โอ้ถ้าเขาคิด
อืม
มันก็จะรถเอง
อืมแม่นบ่
แม่น
เฮากับพ่อไปอยู่นี่เลยแต่กล้อง
ศูนย์วิจัยลดความอ้วน
ศูนย์วิจัยการลดความอ้วนนั่นแหละ
ก็จังว่าไอ้ตัว
วิจัยไปไกลอยู่ดิบางนึงเนาะ
ไก่ตัวมันหันบ่ได้ฮอดพุ่นบ่อุดรบ่ไอ้
อืมเปื่อยๆเลยกล้อง
โอ้ย โอ้ย
อืม
โอ้ย
อืมอืม
ดึงผู้ใดดู
โอ้บ่ได้เลยนะ
เอาเอามึงตัว
บ่ได้เลย ไม่ผิดกันเลย
อันไหนดีกับพริกนะ
อืม
โอ้สนามโกกดีวะ
อืม เดี๋ยว พอเสาร์กับอาทิตย์นี้ พี่น้องทำทางอำเภอเพี้ยนเนาะเจอกันเนาะ
แม่น
ทางอำเภอเพี้ยนอำเภอสังคอมเนาะ
อ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวสิได้ไปถ่ายไอ้
คอนเทนต์
คอนเทนต์กันกับอ่า ยายจืน ดอทคอม อยู่
แม่น
ประมาณบ่เสาร์กับอาทิตย์นี้แล้วเนาะ
อืมประมาณนี้สองเนี่ย
อืม เจอกันครับพี่น้องทางนั้น ผู้ใดอยากมาหามาเยี่ยมมาย่ำกะ
มาเลย
มาได้แต่ว่าต้องทักมาก่อน
แม่น
เออท่านบ่ได้พ่อกัน
ทำเพื่ออยู่
<laughs> ทางอำเภอเพี้ยนพุ่นน่ะเนาะ
แม่น อืม
มือตัวคักบ่คักกันเลยใส่เลยผู้ไอ้นั่นน่ะ โอ้
นี่แล้ว มือน้องวัว
นี่บ่น้องหัวไหน
สมุนรักกิน
นี่
ผู้นี้บ่กินนะบ่โอ้ย
อืม แต่กล้องศูนย์บ่ทันมื้อนั้น
โอ้ข่อยไปซื้อต้องคนปั้นผือบ่เนาะ น้องว่าเฝ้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 าวะเนาะ
บ่เลี้ยงจักคนติ
อืม
แต่กล้องให้เบิดทั้งสองนะมื้อนั้น
ให้ละ ว่านั่งเฝ้าบ่เฝ้าลูกหนีมันเนาะ เสียตัวน้องวะ โอ้ย
สำหรับ พี่น้อง หลายคนให้คำแนะนำมาเขาเก็บมา ปรับปรุงอยู่ตลอดเนาะ
แม่น
หลายคนเพิ่นทักมาหลายคนเพิ่นไปพ้อไปพ้อกัน เพิ่นว่าอั่น คือบ่ลองอั่นเพิ่มคอนเทนต์แหน่ว่าซั่นแม่นบ่
อืม
คือบ่ลองไปในแบบนั้นแบบนี้แหน่ เดี๋ยวผมก็สิพยายาม
เราก็ต้องคิดหาอีกอยู่
อืม พยายามเฮ็ดคอนเทนต์ให้มันหลากหลายกว่านี้อยู่
แม่น
เพิ่นว่าซุมโตคือบ่เอาคอนเทนต์ตลกมาใส่นำแหน่
อืม
จะพยายามอยู่เนาะ
แม่น นี่นี่ เขาต้องเฮ็ดออกมาดีอะเขาทำการบ้านอยู่
อืม กำลังหาข้อมูลอยู่
แม่น
หรือเตรียมตัวนะ
แม่น อืม
ไอ้
อืม
น้องนี่เด้อ
เกือบลืมตากล้อง
บ่มันน้ำมา
จงไว้ให้น้องแหน่
มามากันจงกับมา
แต่ว่ามีมีมีเตยก็
มีแต่เออ
อืม
ผู้ชายกินน้ำผู้หนึง มึงต้องข่อย
อ่ะสำหรับ พี่น้อง มืออยากเฮ็ดอหย่างแบบเคียงๆลองว่ามาเบิ่งคือเก่าครับสำหรับมื้อนี้หาตากล้องก่อนหาหมองสุดยอดมึงก่อนนะ
มา เดี๋ยวจะมึงจะฟัง
อู้นี่สุดยอดเลยได้บ่ได้กินได้ข่อย
ลุยดิติตากล้อง
เออ
สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว
สุดยอดอีหลีครับ